ครับช่วงนี้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับเราก็มาฟังดวงชะตาของท่านว่า ภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ในช่วงของวันที่ 7 นี้จะมีดวงดาว คือดาวพระพุธนั้นจะทำการโคจรโยกย้าย เข้าสู่ราศีเมษช่วงนี้ก็จะส่งผลดีให้กับชาวราศีพิจิกได้รับผลดีในหลายๆด้าน ทั้งในด้านของทางจิตใจทางร่างกายรวมถึงในด้านของ ความเป็นอยู่หรือในเรื่องของการทำมาหากิน ในด้านของการงานการเงินความรักโชคลาภก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดี การที่ดาวพระพุธนั้นเข้ามาอยู่ในราศีเมษนี้ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกได้มีโอกาสที่จะได้ไฟฟ้าจับต้องแต่สิ่งของที่ดีๆพูดถึงในด้านของการงาน ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่ดี มีที่มั่นคงเป็นงานที่เรียกว่า ยั่งยืนและถาวรจะเป็นงานที่ เรียกว่าท่านทำแล้วก็จะมีเพื่อนฝูงและคนรอบข้างให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหาก บางท่านนั้นก็จะได้มีโอกาส ได้ไปทำงานต่างประเทศก็มีและสร้างผลงานที่ดีมีชื่อเสียง ให้กับตัวเองและประเทศชาติอีกต่างหากบางท่านที่ทำงาน อยู่ในประเทศเหล่านี้เกี่ยวกับงานบริษัท ก็จะเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปโดยเฉพาะ จะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหากก็ จะทำให้ เรียกว่างานของท่านนั้นมีความสำเร็จและมีความไว้วางใจ กับคนอีกหลายคน งานของท่านที่ทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานพิเศษบาง บ้างก็เคลื่อนไหวไปในทางทิศที่ดีเรียกว่ามีคนจับจองหรือว่ามีคนสั่งของท่านเพิ่มขึ้น บางท่านก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกบางท่านก็ทำงานที่ดีกว่าเดิม บางท่านก็ทำงานที่เรียกว่าเกี่ยวกับการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่าน แต่ละวันอย่างมากมายท่านก็จะได้มีกำไรที่ดี บางท่านนั้นเปิดกิจการค้าขายส่วนตัว ก็จะทำให้ขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกัน ในด้านของการเงินนั้นท่านจะได้รับจับทรัพย์จับเงินก้อน เรียกว่าเรื่องเงินในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางท่านนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้บางท่านก็เอาไปลงทุน เอาไปหมุนเวียนหรือว่าบางท่านก็เอาไปทำบุญทำทาน การที่ท่านทำ ทานเกี่ยวกับโลงศพหรือว่าทอดผ้าป่าห่มผ้า พระพุทธรูปซื้อธูปซื้อเทียนเติมน้ำมันตะเกียงปิดทองพระประธานประจำวัน ทำทานปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารหมาแมว ชีวิตของท่านนั้นก็จะคลาดแคล้ว กับสิ่งที่เลวร้ายทั้งปวง รวมถึงในสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นจะหมดเคราะห์หมดโศกต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภ ที่เรียกว่าเห็นได้ชัดในด้านของความรักของชาวราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ถึงท่านจะอยู่เฉยๆก็จะมีคนภายนอกเข้ามาตีสนิทท่านมาพูดมาจามาคุยบางท่านก็ขอเป็นเพื่อนก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้น มีเสน่ห์และก็มีอำนาจและมีวาสนา ใครเห็นใครก็นิยมยกย่องให้เกียรติตัวเราอยู่เสมอ ท่านจะพูดจะจาอะไรก็จะมีคนเชื่อฟังท่านอยู่เสมอ พูดถึงที่ท่านมีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน จะทำอะไร ก็จะมีคนคอยติดสอยห้อยตามท่านอยู่ตัวของท่านนั้น ถ้าหากว่ามีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นที่เรียกว่ามีเสน่ห์กับคนทั่วไป ก็ขอร้องอย่าให้ท่านเจ้าชู้เป็นเด็ดขาด ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้ ชีวิตของท่านนั้นก็จะต้องเข้าสู่ความลำบากจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้น เกิดความวุ่นวายบางครอบครัวนั้นถึงกับมีการแตกแยกกันก็มีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หรือว่าในช่วงไหนๆก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้ว ก็ขออย่างเดียวอย่าให้ท่านเป็นคนเจ้าชู้ ในด้านของโชคลาภของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ถ้าท่านใดเกิดอยู่ใน4วันนี้ท่านจะมีโชคใหญ่ ท่านจะได้จับเงินก้อน และจะได้เป็นผู้ที่โชคดีของชาวราศีพิจิก นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสและก็วันเสาร์ ทั้ง4วันนี้จะเป็นที่ดีจะเป็นที่เรียกว่าโชคดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ พอถึงเดือนพฤษภาคมภายในช่วงของวันที่ 14 ดาวพระอาทิตย์ก็จะ เข้าสู่ราศีพฤษภ โอกาสดีๆโอกาสทองก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอีกครั้ง ดวงชะตาจะทำหรือว่าจะนำพาให้ ตัวของท่านนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโต สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป คนที่เคยเกลียดที่เคยชังกันมาในครั้งก่อนนั้น ก็จะค่อยๆเสื่อมคลายหายออกไป สิ่งดีๆก็จะเข้ามาทดแทนทันที ในเรื่องของการงานที่เคยทำแล้วเรียกว่าติดติดขัดขัดต่อจากนี้ไปงานทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นการที่เรียกว่าทำแล้วก็จะมีการราบรื่นจะมีการโปร่งใส ทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจ และ จะยังเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหากในด้านของการเงินท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ไม่ขาดมือในช่วงนี้ ท่านจะมีใช้มีเก็บอีกต่างหากในด้านของการที่เรียกว่าท่านอยากจะได้อะไร ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ การทำมาหากิน ก็จะเจริญรุ่งเรือง อนาคตของท่านก็ จะมีแต่ ความก้าวหน้าเรียกว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ไม่แพ้กับราศีใดๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านของความรักในช่วงนี้ คนรักก็เอาอกเอาใจดี มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันดีก็ทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสุขมากขึ้น ในด้านของสุขภาพในช่วงนี้ถ้าหากว่า ท่านใด ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็รู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีอุดมสมบูรณ์ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยไข้ แต่บางท่านนั้นถ้าหากว่ามีอายุมากในด้านสุขภาพของท่านนั้นก็อาจจะมีการเจ็บป่วย หรือว่าต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีสำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ระวัง สำหรับโรคที่ติดตัวอยู่หรือว่าโรคประจำตัวนั้นอาจจะมีการเกิดขึ้นกับท่านได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังเข้าไว้ ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกในเรื่องของอุบัติเหตุนั้นก็ ให้ท่านระวังไว้บ้างบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่ท่านไม่คาดคิดหรือว่าไม่ได้ระวัง การเดินการเหินในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีอย่าพลาดพลั้งหรือว่าอย่าไปลื่นล้ม การเข้าห้องน้ำอีกเช่นเดียวกัน ท่านที่สูงวัยหรือว่าอายุมากก็ให้คอยระวังในการรื่นรมท่านอย่าประมาทถ้าหากว่าท่านไม่ประมาท เหตุการณ์ร้ายๆนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกท่านระวังเขาไว้ การที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเรานี้ ถ้าหากว่าเห็นดีก็ช่วยกดติดตามไว้ การดูดวงนี้ เราจะดูเป็น ส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังคลิปของเราเมื่อฟังแล้วเห็นดีก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงนี้จงโชคดีกันทุกคนนึกคิดสิ่งไรให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนานึกเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทอง ก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอ บางท่านก็จะได้ถูกหวยเบอร์กันก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ